ยิ่งใหญ่งานบุญออกพรรษา นมัสการหลวงพ่อใหญ่ 112 ปี ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน เขาพระงามเทโวโรหณะ ประจำปี 2567 พุทธศาสนิกชนหลั่งไหลร่วมประเพณีกันอย่างคึกคัก เวลา 7:30 น.ของวันที่ 18 ตุลาคม 2567 นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานประกอบพิธี งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน เขาพระงามเทโวโรหณะ ประจำปี 2567 แด่พระสงฆ์ที่เดินลงมาจากยอดเขา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยพระศรีวรคุณ เจ้าอาวาสวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร และพระสงฆ์ 39 รูป ณ วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี หรือวัดเขาพระงามตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีเหล่าพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียงหลั่งไหลร่วมประเพณีที่พร้อมใจกันแต่งกายนุ่งโจงห่มสบายและผ้าไทย ร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ด้วยวิธีการโยนข้าวต้มลูกโยนแบบมีหาง ลงในบาตรขนาดใหญ่ โดยจัดรูปขบวนให้มีผู้แต่งกายเป็นนางฟ้า เทวดา พระอินทร์ เดินนำขบวนลงจากยอดเขาตามบันไดนาคจำนวน 295 ขั้น ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลหรือหลวงพ่อใหญ่ที่สร้างมา 112 ปี และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน โดยในพิธีเปิดได้มีการแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนยกรบ ระบำกฤษดาพินิหาร ขบวนเหล่านางฟ้านำโดย สุนีพรเจริญชัยแอมมี่ นางงามทรงคุณค่า มิสไทยแลนด์เวิลด์ 2023 เหล่าเทวดานำโดยเทอร์โบทัศเทพตรีมงคล มิสเตอร์เกมไทยแลนด์ 2023 วันออกพรรษาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก ซึ่งเป็นเรื่องราวของความเชื่อตามพุทธประวัติที่ระบุว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงเทศนาพระอภิธรรม7คัมภีร์โปรดพระมารดา เมื่อครบกำหนดการจำพรรษา3 เดือน พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผ่านทางบันไดแก้วทิพย์เพื่อมายังโลกมนุษย์ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เหล่าชาวพุทธและประชาชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาร่วมกันตักบาตรเพื่อรับเสด็จพระพุทธเจ้า โดยต่อมาวันที่เกิดเหตุสำคัญนี้ถูกเรียกว่าวันออกพรรษา และการตักบาตรดังกล่าว ก็เป็นที่มาของการตักบาตรเทโวนั่นเอง เทศบาลตำบลเขาพระงามได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณี อันมีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ จึงได้จัดงานเขาพระงามเทโวโรหณะขึ้น ภายใต้รูปแบบการจำลองการตักบาตรเทโว ตามแบบพุทธประวัติ โดยมีขบวนเหล่านางฟ้า เทวดา เป็นผู้นำแถวลงมาจากบันไดพญานาค ตามด้วยเหล่าเทพและบริวารเครื่องสูง เดินนำหน้าบาตรใหญ่สำหรับให้พุทธศาสนิกชนได้ใส่บาตรข้าวต้มลูกโยน ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของการจัดงานเขาพระงามเทโวโรหณะ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญใส่บาตรอย่างทั่วถึง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชน ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล และปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันส่งเสริม อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมของตำบลเขาพระงามนี้ ไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้รู้จักและสืบทอดประเพณีอันดีงามต่อไป เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของข้าวต้มลูกโยน ให้เป็นสัญลักษณ์ของท้องถิ่นตำบลเขาพระงาม เพื่อส่งเสริมอาชีพโอท็อปและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น อาทิการทำข้าวต้มลูกโยน โดยนำวิถีชาวบ้านมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว ในรูปแบบของการจัดงานประเพณี ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เพื่อร่วมกันนมัสการและร่วมเฉลิมฉลอง 112 ปี พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลหลวงพ่อพระงาม ทั้งนี้นะครับ เทศบาลตำบลเขาพระงาม ก็ได้มีการบูรณาการการจัดงานร่วมกันกับหน่วยงานในหลายภาคส่วน จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ไม่ว่าจะเป็นวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร วัดเขาพระงาม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี ศูนย์การบินทหารบก ศูนย์การทหารปืนใหญ่ กองบิน 2 กองคลังแสงสรรพวุธทหารบก บริษัทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงพุทธศาสนิกชนชาวตำบลเขาพระงาม ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ และให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่มีมาอย่างช้านาน ให้คงอยู่สืบไป